ก่อนที่เราจะขึ้นวิดีโออันใหม่เนี่ย เพื่อนๆมีความรู้สึกไหมครับว่าถ้าเราโพสต์วิดีโอพวกนี้ไปแล้วเนี่ย เขาจำเราได้แน่นอน แค่นี้เองครับ branding สุดยอดนะครับ มาดูต่อนะครับว่าคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอชุดนี้นะครับ เรื่องราวจะเริ่มเยอะขึ้นนะฮะ
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน
เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพราะนี่เป็นเรื่องของการที่ เอาภาพที่เราเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับแล้วเอามาใส่ในโปรแกรมและโปรแกรมมันทำให้อัตโนมัติเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ผมเก่ง แต่โปรแกรมเก่ง เพราะฉะนั้นเราทำงานง่ายนะครับ แต่ได้งานคุณภาพสูง แล้วมาดูอีกอันหนึ่งนะอันนี้เป็นอันสุดท้าย จะมีความยาวหน่อย แต่ว่า ผมใช้การที่เรามีกิจกรรมอย่างเช่นไปทานข้าว หรือว่ากิจกรรมที่เราอาจจะไปทำบุญนะหรือว่ากิจกรรมของกลุ่มของหมู่คณะนะฮะแต่ต้องไม่ยาวนะครับ อันนี้ผมอาจจะให้ยาวหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมไปเน้นเรื่องเพลงนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย เรื่องของตัวหนังสือที่เลื่อนเนี่ยผมยังไม่ได้เอามาใส่ ผมก็เลยเอาตัวหนังสือที่ทำมาสำเร็จแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเลย ลองดูนะฮะ ตรงนี้เราใช้เพื่อ Advertising โดยเฉพาะ เพราะนั้นเวลาที่เราเปิดเนี่ยเราจะพาเขาเข้าไปดูในเว็บเพจของเรา นะครับ และเดี๋ยวผมจะต่อจากตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมีอธิบายการโพสต์แบบไหน ลิงก์ไปแบบไหนนะครับ ตอนนี้เราดูตรงนี้คร่าวๆก่อนนะครับ
ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจนั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจ ได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆ จนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด ในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นที่วุ่นวายและอนาคตในปัจจุบันและอดีต ในความเป็นจริงที่ต้องเจอที่ไม่เคยคุ้นเลยสักที ไม่เคยรู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดแน่ใจ ฉันดีใจที่มี เธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหน ไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้ ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่กับฉัน
ไปในเสียงเพลงกับผมด้วยไหมฮะ ลองคิดดูนะครับว่าเวลาที่เราไปทานข้าวกับใครแล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนนั้นเป็นผู้มุ่งหวังหรือเป็นทีมงานเรา แล้วเราโพสต์ วิดีโอตรงนี้ขึ้นไปแล้วมีเขาอยู่แล้วเราเน้นที่เขาหรือเน้นที่ทีมงานของเราทุกคนจะมีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันว่าเราให้ความสำคัญเขามากเลยใช่ไหมครับนี่ก็จะเป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งนอกเหนือจากการที่เราทำ Advertising นะครับ ทีนี้ผมเองเนี่ย จะมาขยับให้พวกเราเห็นอีกนิดนึงนะครับว่าในการโพสต์ Advertising หรือว่าในการโพสต์แล้วมีลิงก์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างถ้าดูจากภาพนี้นะฮะเราจะไม่งงนะฮะว่าการที่เราโพสต์แล้วเนี่ยมีรูปเล็กๆนะครับขึ้นมาด้วย รูปในวิดีโอนะฮะ ตรงนี้เราโพสต์จาก YouTube นะครับ ถ้าเราเอาลิงก์มาใส่มันจะเป็นแบบนี้คราวนี้ถ้าต่อไปเนี่ยเวลาเราโพสต์นะครับ ที่มีแต่ลิงก์นะฮะผมชี้ตรงนี้นะฮะที่มีลิงก์มาด้วยนะครับ กรณีนี้เป็นลิงก์ที่ไม่ได้มาจาก YouTube เมื่อไม่ได้เป็นลิงก์มาจาก YouTube ก็ไม่มีภาพขึ้นถูกไหมครับเราต้องเอาภาพตรงนี้ที่เป็นภาพที่เกี่ยวกับเนื้อหาในวิดีโอเอามาใส่นั่นคือโอกาสในการที่เราจะ present เหมือนเป็นโปสเตอร์หนังอย่างเงี้ยสร้างความน่าสนใจ นะฮะให้เขาอยากจะคลิกเข้าไปดูพอคลิกเข้าไปดูแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างพอคลิกเข้าไปดูเนี่ย ไม่ใช่ดูเฉพาะเรื่องนี้เห็นโฆษณาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งอันนั้นก็ marketing จัดเหลือเกินนะฮะส่วนอันนี้เนี่ย เราจะเห็นว่า ไม่ได้มีลิงก์มาด้วย แต่เขาใส่วิดีโอมาได้เลยเขาโพสต์เข้าไปใน Facebook เลยนะครับตรงนี้ตรงที่เขาให้แนบวิดีโอเนี่ยซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะต้อง render นานพอสมควรนะฮะในการอัปโหลดเนี่ยใช้เวลาพอสมควรเห็นไหมครับตอนนี้เราจะเข้าใจแล้วว่า ถ้าเราจะเอาลิงก์มาวางในหน้า Facebook เลยเราจะเห็นภาพเล็กๆมาด้วยคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเองเราเอาวิดีโอที่อยู่ในเครื่องเราก็จะได้แบบนี้ฮะมีภาพขึ้นมาเลยไม่มีที่ให้ใส่ลิงก์เพราะเพราะวิดีโออยู่ในนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เคลียร์นะฮะ ผมว่าเราเองเนี่ยเราน่าที่จะเข้าใจตรงนี้ตรงกันหมดแล้วนะฮะผมก็เลยเอาตัวอย่างมาเปิดให้ดูอีกอันหนึ่งว่า ตรงเนี้ยเวลาที่เขา โพสต์ออกมาแล้วเนี่ยคลิกแล้วเป็นอย่างไรลองดูนะฮะ ตอนนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ ในการที่เขา สร้างลิงก์เพื่อที่จะพาเราเข้าไปสู่เว็บเพจในการเขาโฆษณานะฮะผมยกตัวอย่างว่าอย่างของรายนี้นะฮะไร้สาระไปวันๆเนี่ยนะฮะ เขาเอาชื่อเรื่องที่น่าสนใจใช่ไหมฮะดูภาพก็ยิ่งน่าสนใจทำไมลอยได้เขาบอกให้เราคลิกไปที่ลิงก์นี้ พอลิงก์นี้เข้าไปปุ๊บ เห็นไหมฮะว่าตรงนี้เนี่ยมีภาพนิ่งแล้วแต่ตรงนี้ไม่ใช่การตลาดโดยตรงการตลาดโดยตรงจะอยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ ข้างล่างรอบๆนะครับนี่คือสินค้าที่เขาขายสินค้าที่เขารับโฆษณามานะครับเรื่องต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องทาง Marketing ของเขาซึ่งเขาใช้ Facebook Marketing ในการ เอาลิงก์ต่างๆเนี่ยนะฮะให้คนคลิก แล้วเข้าไปสู่เว็บเพจของเขานะครับหน้านี้ไม่ใช่ web form page เพราะไม่มีช่องกรอกแล้วใช้ภาพนิ่งนะครับเป็นตัวนำเสนอแล้วให้คนอ่านแต่ถ้าจะดูคลิปจริงๆนะครับก็จะมีอันนี้ให้เราเข้าไป ผมย้อนกลับให้นะครับมาดูใหม่นะครับ เรามาดูอันนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพนิ่งเหมือนกันนะครับ หัวข้อเป็นเรื่องของการดูดวงนะครับการทายตำแหน่งไฝซึ่งคนไทยชอบมากๆในเรื่องของการ ทำนายทายทักอะไรอย่างนี้ ภาพนี้นะฮะถ้าคลิกดูนี่เป็นภาพนิ่งนะครับถ้าต้องการเอาภาพนิ่งเข้าเครื่องคลิกตรงนี้แล้วดาวน์โหลดนะครับตัวนี้ผมกลับไปนะฮะ เมื่อเรากลับมาเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีลิงก์เราคลิกเข้าไป เห็นไหมครับเข้าไปสู่เว็บเพจอีกแล้ว การตลาดตอนนี้ทำแบบนี้กันอยู่นะครับซึ่งก็ได้ผลดีนะฮะผมก็ยังยืนยันว่าได้ผลดีนะครับส่วนเนื้อหาเนี่ยเราก็ได้ตามที่เราอยากจะรู้เหมือนกันครับแต่ตอนท้ายนี่สิครับเห็นไหม Close to Play ถ้าเราปิดตรงนี้จริงๆแล้วตัวนี้เป็นพื้นที่โฆษณานะฮะ ถ้าเราปิดตรงนี้ เห็นไหมครับเราจะได้ดู วิดีโอที่เราอยากจะดูนะครับเรื่องของการทำนายทายทักในเรื่องตำแหน่งไฝต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมจะปิดเลยนะฮะ